สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวน้องๆสาวU20กันต่อครับ ซึ่งในตอนนี้น้องๆก็ได้ออกเดินทางไปเวียดนามกันแล้วครับ ในการสู้ศึกวอลเลย์บอล VTV บินดิ้งคัพที่ประเทศเวียดนาม โดยที่รายชื่อสาวน้อยU20ไทยมีดังนี้ครับ ในตำแหน่งเซตเตอร์ รัชดาจะอ้อนโสม กนกพรแสงทอง ตัวรับอิสระ นิชกรหวานสุข กัญญรัตน์คำวง ในตำแหน่งบอลเร็ว วรรณภาพรสวัสดิ์ ทิพสุดาบัวหลาย ภัทรวดีคำนวณ ในตำแหน่งหัวเสาและบีหลัง ธัญพรศรีโซ่ นุชนาถหอมพิทักษ์ วรัตยากางโสภา นครินทร์พร บุตรดา บริศลาศรีทาเลิศ ปพัชยาพลธรรม นิรารัตน์ศรีกุตา และในครั้งนี้มีพี่ใหญ่อย่างพี่นอง ปลื้มจิตถินขาว เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอีกด้วยครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยชุด U20 มีดังนี้ วันที่ 12 พฤษภาคม เวลา 14 นาฬิกา ไทย พบ ทองทิน วันที่ 13 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกา ไทยพบ นิงบิน และวันที่ 14 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกา ไทยพบ เสฉวน สำหรับรายการนี้จะแข่งขันระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 พฤษภาคมนี้นะครับ และแน่นอนนะครับว่าแฟนคลับตัวยงสาวไทยก็ต้องติดตามชม ติดตามเชียร์กันอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ